โอเคครับผมขอกราบสวัสดีผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยเลยละกันนะครับ วันนี้ผมแนบนะครับในช่อง ซี ไนน์ นี่นะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม One Punch Man OBT นะครับผมก็ วันนี้ก็จะมาอยู่ในซีรีย์รังแกลูกกิว part สองกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็วันเสาร์นะครับ ก็ผ่านมากี่วันแล้วก็ไม่รู้นะครับ เจ็ดวันนี่แหละนะครับเจ็ดวันนี่แหละก็จะจะมาอัปเดตพลังของเรากันก่อนนะครับผมนะ ไปที่อันดับนะครับ ตอนนี้พลังผมอยู่ที่อันดับที่ เจ็ดสิบ นั่นเองนะครับ พลังที่ สองแสนหนึ่งหมื่นสามพันหกร้อยสี่สิบหก นั่นเองนะครับผมนะ อันดับหนึ่งก็ยังเป็นจานน็อตนะครับ อันดับสองพี่แจ๊บนะครับ อันดับสามก็ ปาร์คนั่นเองนะครับ แต่ตั้งชื่อห้าพยัคฆ์นะ พานาอยู่ที่อันดับที่ สองร้อยสามสิบเอ็ด นั่นเองนะครับผมตัวละครสุดแกร่งอยู่ที่ แปดสิบสี่ นะครับ พลังอยู่ที่ ห้าหมื่นสองพัน นะ ฟูกินั่นเองนะครับ กิวอยู่กิวใจหมาเหมือนเดิมนะครับ พลังอยู่อันดับอยู่ที่ สี่สิบสอง นะครับผมนะ กิวใจหมาของเรา นะครับผมตอนนี้ก็ ตัวทีมที่ผมใช้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็มีฟุนะครับ มีโซนิกนะครับผมมี เอ่อฟินิกแมนนะครับ มีแทงท็อปนะครับ มีเจนอสมีบาคุซันนั่นเองนะครับผมนะ ผมถอดอะตอมิกออกแล้วย่อยมาใส่ให้โซนิกแล้วนะครับ อัพเป็นสามดาวเลย นะครับผมก็จะจัดทีมประมาณนี้นะครับไปประมาณนี้ แล้วกัน ไป วันนี้ผมน่าจะได้พลังแค่ประมาณนี้แหละนะครับ อาจจะขึ้น สองหมื่นสองพัน ก็ได้ไม่แน่ไม่ ทุยไม่แน่นะครับ ผมไป เราไปทำคอนเทนต์หลักของคลิปนี้กันเลยแล้วกันนะครับผมนะ โอเค ผมจะตีคนที่ มีพลังหนึ่งแสนขึ้นไปนะครับผมนะ ก็นะครับสำหรับคนดูที่อยู่กิวใจหมาอยู่ตอนนี้นะครับ ก็ประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับ ให้ขอแค่ เศษ เจนอสนะครับ เจนอส เอส เอส เอ่อ เจนอส เอส อาร์ นะครับผมนะ นะครับผมช่วยกันนะครับ ช่วยกันช่วยกันนะครับ กิวได้เวลไปนิดนึงนะครับอันนี้ก็จะได้ทุกวันนะ โอเคไปครับผม คนแรกที่ผมจะตีนะครับก็คือ ห้าพยัคฆ์ถอยนั่นเองนะครับ คือมอร์มิ่งของเรานั่นเองคือพลังเขาแบบขึ้นไวเกินนะครับ เพราะว่าเขาไม่เกลือของม่วงนะครับ เขาไม่เกลือของม่วง แต่ผมเกลือของม่วงมาก ดูดิเขาได้โจมตีอ่ะคิดเอานะครับคุณดู แต่ผมเกลือ นี่ โอ้เกินไป เอช พี ก็ได้ใส่ให้ซอมบี้แมน งั้นเราก็ต้องมาตีเขาก่อนเลยหรือเปล่าครับคนดู ไปดูกันเลยดีกว่า <laughs> วันนั้นก็โดนผมตบยับนะ คุณคุณมอร์มิ่งนะ คือ ผมก็ไม่อยากจะโม้เท่าไหร่นะครับ ว่าโซนิกผม เร็วที่สุดในเซิร์ฟเวอร์ตอนนี้นะครับ เพราะว่า คือเร็วจริงๆอ่ะ ผมไปไล่ดูอันดับมาแล้วอ่ะ คือเร็วที่สุดจริงๆนะครับ เพราะของ speed สี่ชิ้นนะครับ แล้วฟูกิผมตีไปจะ สามแสนสี่โอ้โหตายเกือบหมดทีมเหลือฟูกับซอมบี้แมนนะครับแน่นอนนะครับว่าฟูกับซอมบี้แมนเขาจะถึกเป็นพิเศษนะครับเพราะเขาเน้นสองตัวนี้นั่นเองทางภาพผมไถฟูไปแปดพันสี่โอ้โหเบาเกิน ฟินิกแมนผมตีธรรมดาไปหมื่นหกครับอ่าบาบูซันเตะไปสี่พันสอง แล้วจังหวะนี้ครับ โซนิกเหลาสี่ทิศไปครับจังหวะนี้ล่วงไปแล้วจังหวะนี้ปิดงานเลยหรือเปล่านะครับปิดงานเรียบร้อยนะครับ เขายื้อผมถึง turn ที่สองได้เขาเก่งนะเขาเก่งนะครับผม <laughs> โอเคนะครับ อ่า คนต่อไปครับคุณบีนะครับพลังอยู่ที่แสนเจ็ดนั่นเองนะครับทีมก็จะเป็นโซนิกนะครับฟูนะครับดักชายแล้วก็เจนอสนะครับแล้วก็ Golden Balls นะครับ สายฟรีเกลือก็เล่นนะครับไป อันนี้ผม เป็นเพื่อนผมในเกมด้วยนะคนนี้ จังหวะนี้ครับโซนิกผมเหลาสี่ทิศไปจังหวะนี้สองแสนสองครับไปที่บิสคิงและโซนิกเขาเหลาสี่ทิศกลับมาอยู่ที่แสนสี่นะครับแล้วฟูกิผม ulti ไปจังหวะนี้ปุ๊บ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 สามแสนหนึ่งหมื่นตายหมดทีมนะครับผม เหลือแค่ซูเปอร์ดาร์กชายนะครับพอติดไม่ยอท้อ เฮ้ยไม่ตายอีกเหรอ ปราบ ulti มาสองหมื่นอุ้ยแรง แรงจัดเลยเอาโดนเตะแปดพันเดียวตายก็ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับผมแต่ตอนนี้ คนเยอะมากนะครับเขาไปทำอะไรไม่รู้หน้าบ้าน ต่อไปนะครับคือคุณสตาร์ดัสนั่นเองนะครับ คุณสตาร์ดัสพลังอยู่ที่แสนสี่ช้าไปหนึ่งวันสิบเก้าชั่วโมงฮีทแล้วเขานับด้วย ช้าช้าอุ้ยช้าไปหนึ่งวันแต่ เวลสี่สิบหกก็โหดนะ โหดนะครับผมโหดนะ โอเคนะครับผมแล้วจังหวะนี้โซนิกผมได้เปิดก่อนแน่นอนนะครับแต่วันนี้โซนิกผมเหลาสี่ทิศไปสองแสนหก นะครับแล้วเขาเหลาสี่ทิศกลับมาแปดหมื่นเก้านะครับแหม แล้วเจ้านี้มูเบงบัฟ ทัตซึมากิมาวันนี้ยังไงปั๊บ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 หกหมื่นเจ็ดนะครับไม่เท่าไหร่ผมพูดเลยว่าไม่เท่าไหร่ และอติผมว่าโอ้โหหา มัวซั่วแหละ ฟูหัวอติสามแสนแปดนะครับแรงนะแรงนะ แรงนะครับผมโอเคข้ามเลยเลยกันชนะอยู่แล้ว อ่ะแล้วคน ต่อไปที่ผมจะตีก็คือ เราจะมาตกหัวกิวเรานะครับก็คือน้องว่านนั่นเองนะพลังเพิ่งหนึ่งแสนนะเพราะน้องเขาน่าจะไม่ว่างเล่นนะครับผมนะ น้องเขาน่าจะไม่ว่างเล่นนั่นเองนะครับโอ้เสียงเด็กแบบเต็มเลยอะนะครับ นี่มันเสาร์ด้วยนะครับก็เด็กก็จะเยอะนิดนึงนะครับใครที่ไปลงเซิร์ฟห้าหกก็ คอมเมนต์ได้นะอยากให้ไปหรือเปล่า เอ้าเฮียกดข้ามก็นั่นแหละครับน่าจะปุ๊ผมน่าจะ ulti หมดดงนะเมื่อกี้ อ่ะต่อไปนะครับ คนสุดท้ายที่ผมจะตี เอ๊ะอีกสองคนนะครับอีกสองคนอีกสามคนแล้วกัน พี่เพจวันของเรานั่นเองนะครับมาจะไม่กดข้ามและผมหลงไปกดข้ามตลอดเลยนะครับไปครับ ผ่านไป เจ็ดแปด วันนี้คือพี่เพจเขาน่าจะตึงขึ้นมามากเลย น่าจะเจ็ดวันนะน่าจะผ่านไปเจ็ดวัน จากวันนี้โซนิกผมเหลาสี่ทิศไปที่จีนัทครับผม สองแสนแปด และโซนิกของพี่เพจเรากลับมายังไง แล้วฟูผมอติไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บสามแสนหนึ่งหมื่น จากวันนี้ฟินิกแมนล่วงไปครับเหลืออาชูราคาบูโตะตัวเดียวและแทงทบโอบลัดมาไถไปหนึ่งหมื่นนะฮะไม่มีความแรงอะไรเลย แล้วจากวันนี้ฟินิกแมนเขาลุกขึ้นมาตีธรรมดาเป็นหมื่นเจ็ดนะครับ โอ้โหแล้วจังหวะนี้ ฟูผมน่าจะปิดงานเลยหรือเปล่านะครับน่าจะปิดงานเลยนะครับ ฟูอันติไปครับปุ๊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 บหนึ่งแสนปิดเกมไปครับจังหวะนี้นะครับ นะครับแล้วเราไปตบแอดมินช่องมอร์มิ่งกันหน่อยละกันนะครับนะแอดมินช่องมอร์มิ่ง น้องซาตาคุงนั่นเองนะครับไป เราจะไปตบเนาะโอ้ยก็ ขออภัยสำหรับเสียงรบกวนด้วยครับมันดังมากนะครับ จังหวะนี้มาแล้วนะเปิดเกมมาโซนิกผม เหลาสี่ทิศไปจังหวะนี้สองแสนสอง แล้วเขาเหลาสี่ทิศกลับมายังไงอะ แล้วฟูผมอันตีปุ๊บโอ้โหสี่แสนหก โทษโทษทีครับน้องสายนะครับอ่ะคนสุดท้ายนะครับก็จะเป็นคุณทากสื่อสารนั่นเองนะครับเพราะเขาคลิปที่แล้ว อี พี แรกเนี่ยเขาคือคนแรกที่ผมตีเลยนะครับ คุณทากสื่อสารก็ อืมตอนแรกพลังเขานำโด่งเลยแต่เขาน่าจะไม่ได้เล่นหรือมั้ง ไปครับผมไปสองคนสุดท้าย จังอุ้ยเฮียไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่ครับเออโซนิกผมไม่ใช่ไม่ใช่อันดับหนึ่งของเซิร์ฟครับโซนิกเออ ของคุณทากสื่อสารนับเร็วกว่าของผมอีกนะ บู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  เรียบร้อย อ่ะ ของคุณทากเขาจะเร็วกว่าผมอีกหรือเปล่าถ้าผมทำอย่างนี้ ขอเปลี่ยนของแป๊บหนึ่ง โซนิกการ์ด อุปกรณ์ ปลดเลย ถ้าผมใส่ของชิ้นนี้ มาดูกัน ว่าเขาจะยังเร็วกว่าผมอีกไหม เพราะผมมีของ speed สี่ชิ้น นะครับ โอ้นะครับเสียง เด็กมันร้องนะครับโทษทีนะครับ โอเคนะครับไป ไปเลยเลย let's go นี่ไงไม่ทันผมจริงๆนะครับ <laughs> โอ้ผมเป็นอันดับหนึ่งของเซิร์ฟเวอร์อยู่แล้ว แต่ที่ผมไม่ใส่ไม่ใส่สี่ชิ้นเนี่ยเพราะว่ามันจะ มันจะเลือดเยอะกว่า damage นะครับ damage มันจะไม่แรงนั่นเองนะครับก็เลยแบบ ไม่ได้ใส่นะครับโอเค ไปครับหมวก ปุ๊บมานะครับ แล้วสำหรับใครนะครับที่อยากอ่ะนี่นะครับวันนี้ก็ได้อันนี้มานะครับก็เป็นเสื้อเซตแฟตนะครับผมนะให้ไปเล่นกิจกรรมดึงดาวกันนะครับผมนะแล้วก็ได้เซตแฟตแล้วก็จะได้อันนี้มานะครับกล่องนี้นะครับแล้วก็นี่ครับสุ่ม เศษอุปกรณ์ส้มนะครับ ก็ตรงนี้เลยนะครับอันนี้นะแคมป์ดวงดาวนี่นะครับ ก็ไปเล่นเก็บเนื้อนะครับไปย่างนะครับแล้วก็จะได้ของพวกนี้นะครับนี่อันนี้ก็จะได้เสื้อแฟตมานะครับได้ทุกคนแน่นอนนะครับการันตีนะครับแต่ต้องสุ่มนะแต่ต้องเล่นพวกนี้ให้ผ่านได้หมดนะครับแล้วก็กลับมาเล่นอีกสักแล้วแต่ดวงคนด้วยนั่นเองนะครับผมนะ ก็นะครับผมนะก็บอกเล็กๆน้อยๆประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะได้น่าจะได้ใกล้ฟาร์มของม่วงกันแล้วนะครับก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับบายครับผม